สาเหตุที่มะนาวร่วงนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ สาเหตุที่ทำให้มะนาวเราร่วงนะครับ เพราะอะไรนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มา เฉลยว่าเพราะอะไรทำให้ลูกมะนาวเราร่วงลงดินแบบนี้นะครับ นี่ครับ มะนาวเราร่วงครับ โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านยุคดิจิตอลนะครับ วันนี้ เราจะ มาหาสาเหตุนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดู สาเหตุที่ทำให้ลูกมะนาวร่วงแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มาดูนะครับเนี่ยครับ ครับ ลูกมะนาวเราร่วงครับ เกิดปัญหาเลยครับ ลูกมะนาวร่วงครับ มีคล้ายๆกับ มี ศัตรูพืชนะครับ หรือว่าหนอนมา กินนะครับ วันนี้เราจะมาหาสาเหตุว่าทำไม ลูกมะนาวของเราถึงร่วงนะครับ โอเคครับ เราตามมาดูเลยนะครับ มะนาวก็เป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ คนไทยนะครับ ที่นิยมนะครับมา เอามา ประกอบอาหารนะครับ หรือว่ามาทำเป็นชามะนาวนะครับ รสชาติออกจากเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ ผล มะนาว นี่เป็นผลดิบนะครับ อันนี้จะเป็น แล้วก็ผลสุกออกจะออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ เช่นตระกูลแป้นนะครับ แล้วก็มะนาวพื้นบ้านนะครับ แป้นพิจิตร แป้นลำไพนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกมะนาวเราร่วงเพราะอะไรนะครับ อันนี้นะครับเป็นนี่นะครับสาเหตุนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวหนอนนะครับเนี่ยครับหนอนตัวนี้นะครับ หนอนคล้ายหนอน นี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับหนอนตัวนี้นะครับ ถ้าเขามาอยู่กับต้นมะนาวเราเนี่ยครับ โอกาสมะนาวร่วงนี่ค่อนข้างจะ มีมากนะครับ เพราะว่าถ้าเขาจะทำชอบทำรังแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนครับเจอนะครับนี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ร่วงแน่นอนครับ ไม่น่าจะโตได้ครับเนี่ยครับ มะนาวลูกนี้ไม่น่าจะโตได้ครับร่วงแน่นอนครับ เจอหนอนมะนาวครับ บางคนก็เรียกว่าแตนเบียนนะครับ อันนี้ยังเป็นตัวอ่อนนะครับเราก็มาหาว่า ถ้าเราเจอนะครับ เรา วิธีป้องกันนะครับ หรือว่า วิธีกำจัดก็ไม่ยากนะครับ สำหรับหนอนมะนาวนะครับผมจะมวนตรวจสอบต้นมะนาวของเรานะครับ ถ้าเป็นต้นมะนาวเล็กๆถ้าไม่เยอะนะครับเราเจอเราก็ สามารถที่จะ เจอนะครับเจอแบบนี้ใช่แน่นอนครับเรา เจอแบบนี้เป็นห่อๆนะครับนี่วิ่งซะแล้ว เราทำลายได้นะครับอ้าว หลงรังนะครับ เขาจะชอบทำรังส่วนมากก็จะเป็น ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเนี่ยครับนี่ครับนี่แหละครับ ตัวสงสัยจะโตแก่แล้วเต็มวัยครับ ถ้าเขา ทำรังใกล้กับ ลูกมะนาวเราแบบนี้นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ แบบนี้ยังไงก็ร่วงแน่นอนครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่เขาอยู่ในลูกนี้เลยนี่ครับ นี่ครับสาเหตุที่ทำให้ลูกมะนาวเราร่วงนะครับ ตัวหนอนนี่นะครับหนอนมะนาวตัวนี้นะครับร่วงแน่นอนครับ วันนี้ ผมก็เลยจะพาท่านผู้ชมครับ มาแนะนำวิธีอีกวิธีหนึ่งในการ ไล่นะครับเป็นการไล่เจ้าหนอนมะนาวแบบนี้นะครับ ให้ไปจาก ต้นมะนาวของเรานะครับ โดยวิธี กึ่งแบบธรรมชาตินะครับก็คือเราจะใช้นะครับ วัตถุดิบประจำสวนของเรานะครับก็คือลูกเหม็นนะครับ ลูกเหม็นตัวนี้ครับ แล้วก็จะใส่ขวดแบบนี้ครับ นี่ครับ ใส่ขวด นี่นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีกระป๋องครับแล้วก็เชือกแล้วก็ วัสดุคือลูกเหม็นครับเราใส่ไปในแบบนี้ครับ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝา แขวนไว้นะครับ แขวนไว้ตามต้นมะนาวของเรานี่แหละครับ เราจะแขวนใกล้ๆอย่างนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะมาแต่งกิ่งมะนาวครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ลูกดกเกินไปแบบนี้ไม่ได้นะครับจะทำให้ต้นมะนาวของเรา โทรมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ โอ้ย โอเคครับเราก็มาแขวนไว้นะครับ แขวนต้นมะนาวของเราเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมากำจัด ตัวหนอน มะนาวด้วยกันนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าจะสาเหตุที่ทำให้ลูกมะนาวเราร่วงนะครับ เขาจะเข้าช่อนะครับ แล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยง แล้วก็เข้าไปในลูกมะนาว อุ้ย นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เขาจะเข้าไปในลูกมะนาวทำให้ แล้วก็จะไปกัดนะครับทำให้ ก้านลูกของเราเน่านะครับ เราก็จะร่วงลงมาครับ นี่ครับ สาเหตุเลยครับ เจ้าตัวนี้ตัวแสบๆนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ใช้วิธี แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือถ้าเจอแล้วก็ กำจัดนะครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช่ครับเนี่ยครับ เห็นแล้ว ท่านผู้ชมก็เปิดดูได้เลยครับ เห็นอันนี้เป็นตัวดักแด้นะครับ อันนี้ยังเป็นตัวดักแด้ กำลังจะเป็นตัวอ่อนนี่เป็นดักแด้เขาครับ นี่ครับนี่ตัวดักแด้ แล้วก็ หา อันนี้เจอแล้วเนาะในตรงนี้ครับ นี่สาเหตุเลยนะครับ ถ้าเราเจอนะครับ ท่านผู้ชมเจอนะครับ จะปล่อยไว้นะครับ มะนาวเราเสียหายแน่นอนครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ใช่ครับ แบบรังแบบถ้ามีใยนะครับ เป็นเส้นใยนี่ครับ ใช่เลยนะครับ นี่โอ้นี่ครับ ดื้อจริงๆนี่ครับ นี่ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นใยนี่มีแน่นอน มีตัวแน่นอน เราก็ เก็บทำลายเลยนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งโอ้โหเยอะครับ เยอะจริงๆครับ อันนี้นี่ครับจะเข้าช่ออีกแล้วครับนี่เห็นตัวเลยนะครับ นี่ร่วงเนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเขาจะกัดคล้ายๆกัดนะครับ ทำให้ลูกมะนาวเราร่วงนะครับ นี่เห็นตัวเลยนะครับ ดูใกล้ๆเลยนี่ตัวนี้ นี่ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวเล็กๆแต่แสบจริงๆครับ นี่ครับนี่ตัวนี้กำลังกินนะครับ โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ จะเป็นคล้ายๆเป็นวิชาการเชิงวิชาการนะครับสำหรับ เราจะกำจัดตัว หนอนมะนาวนะครับ เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกมะนาวของเราร่วงนะครับ นี่สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ